ก็คลิปนี้นะครับเราจะมาติดสปอตไลท์ LED จริงๆเราติดแล้วเสร็จแล้วแหละแต่เราจะมาให้ดูผลงานนะวิธีการติดอะไรเราก็ทำคลิปไปหลายรอบแล้วยังไงก็ไปย้อนดูกันเองแล้วกันนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอันนี้เป็น ADV 350 นะครับเนี่ยเป็นตัวใหม่เลยแล้วก็ เนี่ย ต่อไฟต้องมีการแกะ fairing นิดหน่อยนะครับแต่ว่าแกะไม่เยอะแกะแค่ด้านข้างแล้วก็ตรงนี้นะฮะเรามาดู นะครับ ว่าวิธีต่อ ADV เนี่ยคือเขาจะทำตรงนี้มาให้เปิดได้เราสามารถที่จะต่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเอาไฟจัมหางปลาเนี่ยต่อจากตัวรีเลย์ไปบวกผ่านตัวนี้ผ่านตัวฟิวส์นี่เราก็เลือกได้นะครับว่า จะเอากี่แอมป์นะครับขึ้นอยู่กำลังไฟที่เราติดไปแล้วกันนะฮะอันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่แล้วอันนี้ก็มา นี่เป็นบัตรกีอันนี้เป็น ท่อหดบัตรกีนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับจริงๆก็มีมาสักพักก็แหละแต่เพิ่งฮิตกันนะฮะก็คือจะเป็นท่อหดด้วยแล้วก็เมื่อใช้ความร้อนไฟแช็กหรือไดร้อนเปล่าเงี้ยมันก็จะเชื่อมบัตรกีให้อัตโนมัติเลยผมก็ใช้อยู่แล้วก็ทุกชิ้นส่วนนะครับเราจะใช้กิฟหมดเลยจะไม่ตัด จะไม่ให้จะสามารถถอดได้นะครับในกรณีที่ไฟ ชำรุดเสียข้างนึงหรืออยากเปลี่ยนอยากอัปเกรดเราก็แค่ถอดปลั๊กแล้วก็เสียบใหม่ได้เลยนะครับทุกชิ้นส่วนนะฮะเราจะใช้หมดเลยแล้วก็ ร้านเราจะติดผ่านรีเลย์ทุกตัวนะครับทุกไฟนะที่มาติดร้านเราก็คือจะเป็น รีเลย์บอส5ขาเนี่ยฮะตัวนี้เลือกเป็น30แอมป์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อสปอตไลท์ นี่ฮะ สองตัวนะครับแล้วก็นี่เดินสายไฟโครงลบหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต่อเข้ากับน็อตนะครับไม่ได้ต่อสายไฟเดิมเลยคือไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับสายไฟเดิมเลยนะฮะ นี่ฮะแล้วก็จะมาต่อตรงนี้นะครับ จริงๆเราต่อใช้ปลั๊กหางปลาเหมือนเมื่อกี้เนี่ยแหละแต่ว่าผมใช้นี่ฮะ เป็นเทป กันไฟนะครับ ไม่ใช่เทปแบบว่ายางยืดนะเป็นเทปผ้านะอันนี้ก็จะเป็นป้องกันไม่ให้ไฟลุก นะครับแล้วก็แปะง่ายแกะง่ายนะครับไม่ทิ้งคราบกาว เราก็ใช้ประโยชน์จากตัวนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็มานี่เลยเดี๋ยวเรามาดูไฟ อันนี้นะครับจะเป็นไฟยี่ห้อคิรินมั้งถ้าออกเสียงไม่ผิดนะ ก็คือจะเป็นไฟ step อันนี้ ตัวหลอดไฟเนี่ยอยู่กับที่ลูกค้าซื้อมาเลยว่าจะซื้อแบบไหนมาให้ผมติดนี่ที่เจ้าของรถเอามาก็จะเป็น3 step ก็คือมีเหลือง step ที่1เหลือง step ที่2ไฟขาว step ที่3คือไฟขาวกับไฟเหลืองติดพร้อมกันครับก็จะแยกสวิตช์ให้ฮะสวิตช์เราก็จะติดแบบนี้นะครับ ติดปกตินี่เลย นะครับแล้วก็ลากลงไปต่อกันตรงนู้นนะก็คือเนี่ยตรงสีแดงๆเนี่ย นั่นแหละแล้วผมเอาผ้าเทปพันไว้แล้วลืมถ่ายไว้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู step กันนะครับ อันนี้มืดนะครับก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้เราเปิดไฟต่ำ สีขาวเนี่ยฮะจริงๆมันสว่างนะแต่นี่มันกลางวันนี่ประมาณเที่ยงเที่ยงเองเที่ยงเที่ยงบ่ายๆมันก็เลยดูแสงมันก็เลยกลืนกันแล้วก็พอเปิดเป็นไฟสูงสีเหลืองนี่ครับก็จะขึ้นสูงไปนู่นเลย นะฮะแล้วก็อีก step หนึ่งก็คือขาวเหลืองเดี๋ยวเรามาที่สวิตช์นี้ครับพอดีแยกสวิตช์มาอีกสวิตช์หนึ่งนะครับ นี่พอเปิดปุ๊บเห็นไหมเพื่อนๆก็เห็นว่าขาวข้างล่างก็ติดเหลืองข้างบนก็ติดลองดู นะข้างล่างตรงถังขยะ ติดคู่นะครับก็จะประมาณนี้ นะฮะก็อย่างที่บอกว่าถ้าติดที่เนี่ยเราไม่ตัดต่อสายไฟของรถนะฮะเราใช้กิฟทุกอันเวลาที่ถอด service สามารถถอดและเสียบใหม่ได้เลยก็ยังไงใครสนใจก็ อย่าลืมทักเข้ามานะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจไว้ให้นะฮะโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม